สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station มาชมสวน มุมสวนชวนคุยกันค่ะ นี่คือต้น Red Baccara ของพี่ ซึ่งก็กำลังพบ ปัญหา แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ ก็คือปลูกไปปลูกมาดอกของ Red Baccara นี่เล็กลงไปค่ะ นี่ นะคะ แต่ว่าทรงดอก สีสัน ความแข็งของก้านดอกเนี่ยเหมือนเดิม แต่ดอกเขาเล็กลงค่ะ สวยมากเลย บานทนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้อง ไปศึกษาดูนะ พี่ลองไปหาข้อมูลมา ก็ พบว่า ก็หลายๆที่เขาก็เป็นนะปลูกกุหลาบแล้วกุหลาบก็จะดอกเล็กลงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะ เรา ไม่ได้ให้เขาพักต้นน่ะ ก็คืออย่างพี่นี่ก็คือดูดอกอย่างเดียวไม่ได้เก็บไม่มีการตัดเด็ดเด็ดทิ้งแล้วค่ะ จะเด็ดทิ้งก็ตอนที่ปลูกครั้งแรกเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไม่เคยเด็ดแล้วค่ะ ก็จะ ดูดอกไปอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าดูจาก YouTube ของ พี่น้อง เพื่อนพ้องที่ชอบปลูกกุหลาบทั้งหลายนะคะ เขาก็บอกว่าควรจะพักต้นบ้าง แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยค่ะ โอ้พี่ก็ว่าเป็นความจริงจริงๆแหละ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้พักต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกกุหลาบมันก็ นะ ต้องให้เขามีระยะพักผ่อนบ้างค่ะ นี่แหละค่ะ ความสนุกของการปลูกกุหลาบอย่างหนึ่งก็คือการได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะคะ ในชีวิตคนเราก็เหมือนกันละค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ นะคะ เรียนรู้ ไปนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะสนุกกับการเรียนรู้ เรื่องราวใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองเนี่ย ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ย เราก็จะมีความสุขนะ แฮปปี้ทีเดียวแหละนะคะ แต่นั่นแหละในชีวิตจริงๆ เรื่องของการทำงานเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเลือก ไม่ได้นักนะคะ แต่ก็เนาะ ถ้าได้ทำอะไรที่ชอบมันก็มีความสุขละค่ะ อย่างพี่เนี่ยก็มีความสุขที่จะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับต้น ดอกไม้ใบหญ้าดอกกุหลาบนะคะ อันนี้คอนสแตนต์ค่ะ กุหลาบคอนสแตนต์ สีสวยนะคะ แล้วก็ เลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะ นอกจากเราจะสนุกสนานอยู่กับการเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องที่เราได้พัฒนาตนในแง่ของ การที่เราจะใส่ใจ สนใจกับ การปลูกต้นไม้หรือการทำกิจกรรมที่เราชอบนะคะ เมื่อเรามีความตั้งใจแล้วเราก็จะ รอ ดูผลลัพธ์ของเราที่ออกมาว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนกับการฝึกตัวเองให้มี สมาธินะคะ มี อม รู้จักที่จะรอให้เป็นนะคะ อย่างนี้พี่ยกตัวอย่าง อันนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างกุหลาบต้นนี้เลย ก็ทนุถนอมปลูกมานะคะ กุหลาบโซล่า ตอนนี้ก็ออกดอกตูมมาให้เรารอดูความงามของเขาค่ะ กุหลาบพวงโซล่านะคะ เราจะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับได้ฝึกความอดทนเหมือนกันนะ รอดูที่ว่าเขาจะงดงามสักแค่ไหน นอกจากจะอดทนในการรอ เราก็ยังต้อง ดูแลเอาใจใส่เขานะคะ นอกจากโซล่า มีต้นไหนที่เราจะรอกันอีก นี่ค่ะ ROE ออกมาแบบนี้เลยค่ะ รอดูดอก ROE กันนะคะ นี่ กุหลาบ ROE ค่ะ อันนี้ปลูกไว้ลงดินนะคะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งที่พี่อยากจะโชว์ ก็คือถ่ายไปแล้วละครั้งหนึ่งนะคะ Red Pinocchio ถ่ายไปใน 2-3 คลิปก่อนนะคะ ที่พี่อยากจะโชว์ก็คือให้เห็นถึงความ อึดของเขาก็คือเวลาที่เขาออกดอกแล้วเนี่ย เขาจะบานทนมากๆเลยค่ะ อยู่ได้นานน่ะ ตั้งแต่คลิปก่อน หลายคลิปแล้วล่ะ พี่ถ่ายนะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวันเดียวกับวันนั้นนะ คนละวันนะคะ แต่ดอกเขาเนี่ยบานทนมากๆเลยค่ะ ดูได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีดอกตูมๆ โอ้ย สวยน่ารักค่ะ ทนค่ะ นะ แต่เขาอาจจะถ้าปลูกนะ พี่ว่าในกระถางก็เลี้ยงได้ค่ะ เขาไม่ค่อยชอบแฉะหรอก Red Pinocchio ค่ะ ใครสนใจ ที่ใครชอบกุหลาบแดงอย่างนี้ดีกว่า ใครชอบกุหลาบแดงต้นนี้ปลูกเลยค่ะ เพราะเขาบานทนจริงๆค่ะ ทำไมถึงบอกว่าการปลูกต้นไม้หรือว่าการปลูกกุหลาบเนี่ยเป็นการฝึกความอดทน ฝึก การรอแบบมีสติ เพราะว่าการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกกุหลาบเนี่ยนะคะ มันต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่นะคะ ถึงเราจะซื้อต้นไม้สวยๆ มาถึงก็มีดอกสวยเลย แต่ถ้าเราไม่ดูแลไม่เอาใจใส่เขาไม่ช้าหรอกค่ะ เขาก็จะจากเราไปนะคะ ดูแลเขาแบบ มีสตินะ รอแบบเกื้อกูลแบบมีสติ เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ที่งดงามค่ะ ก็เหมือนกับการปลูกกุหลาบเนาะ รอมันไป แล้วเราก็ดูแลเขา เราก็จะได้เห็น ดอกสวยๆค่ะ นี่อย่างต้นนี้ แตกยอดมาแล้วค่ะ ลอนดอนอาย โอ้รอดอกเขามีหลายดอกเลยค่ะ ลอนดอนอาย ส่วนต้นนี้ โอ้ต้นนี้นะต้องบอกว่า โอ้อยู่กันมานานมากนะคะต้นกุหลาบต้นนี้คือเบฟฟรีค่ะคือซื้อมาออนไลน์อะราคาต้นละ40กว่าบาทนะคะต้นเล็กมากแล้วก็ปลูกไว้ในกระถางลงดิน นะคะอยู่ในเบียดกับต้นอื่นมากเกินไปก็เลยขุดมาไว้ตรงนี้ว่าเขาจะฟื้นตัวได้ นะเริ่มแตกใบแล้วมีดอกเยอะเลยแต่ว่า มีดอกเยอะพี่ไม่เด็ดออกอ่ะอยากเห็น ต้นนี้ค่ะ Golden Master สีเหลืองทองปลูกลงดินเหมือนกันตอนแรกอยู่ในกระถางค่ะเป็นไม้ที่ต้องบอกว่า อดทนเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงก็ ต้องคอยดูดอกเขาก่อนนะออกไปแล้วละหลายหลายรอบค่ะเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะส่วนต้นนี้ค่ะรออย่างใจจดใจจ่อ
โรแมนติกตูตูค่ะ ได้มาตั้งแต่ต้นกระเปียกเดียวเลยอ่ะ ชอบสีของดอกเขาอะนะคะ ก็จะรอต่อไปค่ะ
ส่วนต้นนี้ค่ะก็รอเหมือนกันรอมิสฮอลแลนด์ค่ะ เขาคือมิสฮอลแลนด์ นะคะส่วนต้นนี้เพิ่งปลูกลง ปลูกไว้ในเข่งค่ะเพราะ เขาบอกว่าเข่งเนาะมัน กระถางที่มีการระบายอากาศดี ก็จะดีสำหรับ รากกุหลาบก็เลยลองปลูกลงในเข่งค่ะอันนี้มองเคอค่ะ มองเคอก็จะรอเธอเช่นกันนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งที่ใส่ใจดูแลเขานะคะอยากจะเห็นดอกชอบดอกเขาอะค่ะกุหลาบมิยาโกะค่ะกำลังแตก กำลังออกดอกตูมนะคะกำลังจะบานชอบดอกฟอร์มดอกกลมๆของเขานะคะใบก็ใหญ่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เรา ใส่ใจดูแล นะคะแล้วก็อดทนที่จะรอดู ดอกของเขานี่แหละเป็นการฝึกสมาธิฝึกความตั้งใจในการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้ คงจบคลิปลงแค่นี้ละค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ